สองร้อยห้าสิบซีซีขวดละพันเจ็ดนี่ยังมาทาเนี่ย
ไอ้ ไอ้ที่มันเป็นน้ำซึมนี่นะ
ไม่รู้ว่าเชื้อราหรืออะไร
โอ้มันเป็นเชื้อรา
แต่ว่าคิดว่ามันเป็นเชื้อราแต่ว่ามันก็ ไปนี่
อืม
รักษาเจ็ดเนี่ยมาขูดขูดแล้วก็ทาเนี่ย
เนี่ยนะ
นั่นดิ
ยาป้ายแผล
นั่นแหละยังไม่แผลรอดเนี่ยโอ้
ยี่ห้ออะไรเนี่ยลุงลุงแดงยี่ห้ออะไร
ฮะ โอ้จักจำไม่ได้ไง
เนี่ย
ไม่รู้ตังนำวิธีตังนำเนี่ย
ยาฆ่าแผล
นี่นี่มันมันตายลงยอดมาน่ะมันเนี่ยมันลงมาลงมา เนี่ย
อ๋อ
เอาไม่ทันมันถึงรากเลยตาย
เออ โอ้ยต้นนั้นนักคันได้นี่เนาะ
นี่เอามาปลูกแทนน่ะ ตายต้นเนี่ยโอ้เสียดายต้นใหญ่ด้วยอันนี้เหลือแค่นี้
สาเหตุที่มันป่วยเพราะอะไรเดี๋ยวลุงแดง
มัน เขาเรียกเชื้อราลงยอด
เชื้อรากินยอด
ใช่
กินจาก
มันไม่ใช่กินข้างข้างล่างขึ้นนะ
อ่า มันกินจากข้างบนลงมาข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่ ถ้ากินข้างล่างนี่ คือมันจะเหี่ยวหมดต้น
เออ
อันนี้มันเหี่ยวข้างบนลงมาลงมาลงมา
เออ
อ่า ทีนี้เราต้อง ขูด ขูดแล้วก็บะยาทา
เออ
เนี่ยทาทากันไว้ทั้ง ฝั่งสองฝั่งสามฝั่งแล้วแต่ละ
อันนี้อันนี้นานยังลุงแดงที่ตัดมาเนี่ย
โอ้ยนานแล้ว
นานแล้วใช่ไหม
นานแล้ว นี่มันเนี่ยมันรอดอันนี้พวกนี้
เออก็เอา เอาไอ้พวกนี้
คือตัดลงไปเลยตัดลงไปเลย
เออเอาไอ้พวกนี้เป็นกิ่งแทน
กันไง
โอ้
อย่างนั้นถ้าลงถึงรากละ
เออจบเลย
หมด น่ะ ลงถึงรากละตายละต้นโอ้ต้นใหญ่ต้นเท่าพวกนี้แหละ นั่นน่ะเนี่ยตัด
เอาไปดูอีกต้นหนึ่งครับนั่นลักษณะคล้ายๆกัน
กันนี่ไงนี่เอาลักเอาทันนี่อันนี้
เออ
เอายอดมัน
โอ้ย
อันนี้อันนี้ไม่ถึงไม่ยังไม่ถึงนั่นเออแค่ข้างบน เออขูดขูดเอาทันก่อน
อ๋อ เออ เหมือนกับตัดยอดทุเรียนนั่นแหละ
นั่นแหละเหมือนกับตัดยอดแต่ว่า
เออแต่ว่ามันมันไม่ได้ว่า
ไม่
เจตนาเนี่ยมันป่วย
ไม่ใช่ตั้งใจตัด
เออมันนี่คือมันป่วยแล้วก็รักษามัน
ก็รักษามันไง
ยาทากันเชื้อรากินจากยอดลง เออยังดีเนาะเอาอยู่
มัน มันไม่ใช่เป็น เชื้อราข้างล่างพื้นดินนะ
อ่า
นี่มันเป็นข้างบนลงล่าง เราไม่รู้เนาะมัน
แสดงว่ามันกินจากข้างบนเลยเนาะ
ใช่ แล้วที่ทำเนาะมันก็เลย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยข้างบนเราก็ เราก็ตัดออก
เออ
ยาป้ายข้างบนไม่ถ้ามันเป็นน้อยๆมันไม่มันไม่ค่อยนั่นหรอก
อ๋อ
มันเป็นเยอะนี่ต้นก็เป็นเยอะ ตัดครึ่งต้น
มันเกี่ยวกับช่วงที่หนาแรงเมื่อกี้ไหมลุงแดง
นี่แหละไอ้ช่วงปีที่แล้วนี่แหละ
ช่วงที่แรงจัดๆที่มันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่น้ำขาดเนี่ยเนาะ โอ้เนาะ
โอ้ยงั้นหมดเลย
เออ
ที่ต้นโอ้โหมันเยอะแยะไปหมด
เออ
แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงนี้ ช่วงตรงนี้
ยังดีนะลุงแดงได้ยาดีเนี่ยเนาะ
ช่วงทาง
ยาป้าย กันเชื้อราโรคเชื้อราถุงเท่าไหร่นะขวดเท่าไหร่
ขวดละพันเจ็ด
พันเจ็ดนะ
เออขวด สองร้อยห้าสิบซีซีนะไม่ใช่ขวดใหญ่นะ
พันเจ็ด สอง อ๋อสองร้อยห้าสิบด้วยต่างหาก
เออใช่นิดเดียว
อืม เดี๋ยววันหลัง วันหลังจะมาดูตัวอย่างยาเขาหน่อย จำชื่อไม่ได้แล้วลุงแดง
โอ้จำไม่ได้
เออ แสดงว่าทำไมได้ยาตัวนี้ตายยกต้น
โอ้ตายหมดแหละ อืม
<laughs>
เหลือแค่ <laughs> ดูให้มันเหลือนิดเดียว
เออ
แบบ จริงคือทาไปแล้วมันยังไม่อยู่นะมันยังตายลงมาเรื่อยอ่ะ
เออ
เราก็ตัดออกตัดออก จนมันหมดที่ตายจริงตายอ่ะ
เออ
อ่าเนี่ย ตัดแล้วก็ยาป้ายตัดแล้วยาป้ายอ่ะ
อันนี้ตัดต้นนี้ตัดกี่รอบ
โอ้หลายรอบอยู่สามรอบมะ มันสูงเนาะนี่สูงพวกนั้นอ่ะ
อ่าฮะ
เออก็เรียกเนี่ย ตัดอันนู้นก่อนอ่าแล้วก็ทาเนี่ยแล้วก็ เนี่ยแล้วก็ลงมาข้างล่างนี่นี่นี่พวกนี้ดักไว้เนี่ย
เออ
ดักไว้แต่ข้างบนตายก็ตัด นี่พวกนี้ดักไว้ก่อน
เขาเรียกโรคอะไรโรคยอดแห้งเหรอ
ไม่ลูกเขาเรียกอะไร ไฟท็อปไฟท็อปอะไรเนี่ย
ไฟทอปเชอร่าเนี่ยนะ
เออนี่แหละไฟท็อปเชล่า
เออ โอ้มันจะเอาทั้งต้นจริงๆนี่เนาะ
โอ้ นั่นแหละต้นนั่นแหละต้นที่ปลูกแทนนี่ต้นนู้น
อ่าต้นน้อยต้นน้อยนะ
อืมนี่แหละโอ้ต้นใหญ่เท่านี้ต้นพวกนี้แหละเนี่ยพวกเนี้ย
มัน
มัน
แบบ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 นี้โดนไปกี่ต้นลุงแดง
ต้นเดียวต้นเดียว
หนึ่งสองสาม
มันหลายต้นอยู่แต่ว่า มันมันตายต้นเดียว
สี่แต่ที่ตายตายแน่ๆคือหนึ่งต้น
ต้นหนึ่งต้นเดียว
ที่เหลือคือเอาอยู่
ไม่เอาอยู่
โอ้
เนี่ยต้นเท่านี้แหละโอ้เสียดายจน เราไม่รู้เนาะมันเอาปูนมาทานี่แหละตอนแรกอ่ะ
ใช่ไหม
เออก็ขูดๆเอาปูนมาทาเนี่ยสีแดงปูนนี่แหละ
เลอ
เนี่ยเนี่ยฝั่งเนี่ยสีแดงๆปูน
อ๋อปูนเคี้ยวหมากเอาไม่อยู่
นี่แหละไม่อยู่หรอก
เอ
โอ้
อ
มันเป็นเยอะมันไม่ไหวไม่ไหว
อืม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  อ่า ไฟท็อปลงเนาะ โอ้
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ลงกินราก มันกินข้างบน
เออ
มันกินข้างบน
<laughs>
ทั้งไตโคโรมาทั้งอะไรราด แบบ
ใส่เยอะ
ใส่เยอะเพราะว่า ผสมน้ำเป็นถัง กระบวยทามาเทราดเท โลดลดลงไปหน่อย
เออ
โอ้ทุกอย่าง
สรรหาแล้วว่างั้นเถอะ
นั่นแหละ
สารพัดว่างั้นเถอะ
สารพัดเนี่ยทั้งทาทั้งราดเนี่ย
เออ
ไอ้ตัวนั้นก็ปูนมาทาแหละตอนแรกอ่ะนะ
อ่า
รู้มันเป็นมันเป็นก่อนเขาไงตัวนั้นเริ่มแรกเลยต้นแรกเลย
อืมอืมอืม
ไม่รู้เห็นใบมันเหลือง ก็ ปูนมาทาแล้วก็ตัด ปูนมาทาก็ตัด
ที่ ที่แรกก่อนมันจะเป็นมันเป็นยังไงลุงแดงเนี่ย
มันมันยอดยอดมันตาย มันมันตายยอดนะข้างล่างไม่ไม่ตายนะข้างล่างเนี่ยมันเขียวเนี่ยเหมือน
ยอด
เนี่ย
อ๋อยอดมันแห้งจากข้างบน
อืมใช่มันแห้งลงมาแล้วใบมันเหี่ยวมันก็ร่วงเรื่อย
เออ
อ่า
ตายบนลงลงหาล่างข้างล่าง
ใจ อะไรมัน เหมือน เชื้อรามันไหลลงมาซึมลงมาซึมมาน่ะ
เออ
อ่า
กินจากยอดลงมาหาข้างล่าง
นั่นดิ กินมันกินตามเปลือกเนาะมันก็ไหลตามเปลือกมาเนี่ย พอมาถึงกิ่งไหน พอมันถึงกิ่งนั่นก็ตาย ร่วง มันร่วงตาย
เออ
พอ พอมันถึงโคนปุ๊บ เปลือกมันหมดเลยเปลือกมันอ่ะมัน เปลือกตายแล้วก็หมดท่าแล้ว
เออใช่
มันเพราะว่าดูดน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงไม่ได้แล้วมันหมดแล้ว อ่า
<laughs>
ฉีกออกมานี่โอ้ยดำปืดแหละ
ทับพื้นเลยที อืมเปลือกมันฉ่ำๆน้ำไหม
นั่นมัน พวกนี้พอใช่มันมันฉ่ำตอนที่เชื้อรามันลงมันฉ่ำดำๆอ่ะ
หรือว่าเปลือก เป็นเป็นน้ำฉ่ำๆเลย
เออดำๆเลย
อ๋อ แสดงว่ามัน เหมือนกับต้นไม้ที่มันเปลือกเน่า
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
คล้ายๆกันใช่ไหม
อ่าใช่มัน
เสร็จแล้วมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆอ่า
เออ
ทีนี้ ถ้าดักข้างล่างไว้พอมันไหลมาถึงข้างล่างมันเจอยามันก็นั่นแหละ
เออ
อืม ถึงถึงดักไว้ได้ ถึงข้างล่างข้างบนจะดักไม่ทันกับ หมด
เออ เป็นความรู้นะครับนี่
โอ้
โอ้ยเนาะ
ศึกษาไปเรื่อยแล้วมันมันหลายอย่างมัน มัน
<laughs> เรียนเรียนไม่รู้จบ
ว่า เรียนไม่จบจริงๆเลย
<laughs> อีกสักหกสิบเซนก็ถึงพื้นดินแล้วครับ <laughs> เออแกยังเอาอยู่ครับ <laughs> โอ้ยถ้าเป็นเราดิตายหาแล้วนี่ โรคไฟท็อปมันกินจากยอดลงข้างล่าง ลักษณะนะครับ